สวัสดีครับ สวัสดีคนดูที่น่ารักนะครับผมทั้ง Facebook และ YouTube นะครับผมตอนนี้อยู่ใน Construction ครับ เดี๋ยวโคกหนองนา อี พี ที่สองครับผม เป็นไง <laughs> โคกหนองนา อี พี ที่สองแล้วท่านผู้ชม คืออะไร อ่า ถ้าคนดูสงสัยว่าผมจะขุดรูปอะไรนะครับ ก็คือรูปนี้เลย เนี่ยครับผม อ่า อาจจะไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเอาให้เหมือนละกันนะครับทุกคน อ่า อย่างเช่นแบ่งฝั่งฝั่งซ้ายมือเนี่ย คนดูไม่เห็นเมาส์เนาะ แบ่งฝั่งซ้ายมือก็อาจจะไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่าเราติดติดไอเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยมันจะติดไอตัว ไอวงกลมเนี่ย เออ มันจะติดตัวนี้ไอวงกลมนี้ก็ ทำได้เท่าที่ทำแล้วกันนะครับ อ่า อุ้ยอันนี้มันออกไปได้อย่างเยอะเลยนี่หว่า จะรีบโค้งไปไหนวะเนี่ย ออกมาโค้งตรงนี้ก็ได้เนี่ย เออว่ะ โอเคโอเค เดี๋ยวออกมาอีกก่อน มา ออกมาโค้งตรงนี้ก็ได้อะ เอาไม่เอาไม่ไม่ไม่ โอ้ ผมลืมดูสถานที่ไว้ จะรีบโค้งไปไหนวะเนี่ย ไปครับ อี พี ที่สองแล้วท่านผู้ชม มาดูกันว่าผมจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับ ใครอยากไปขุดตามก็ไปขุดได้นะครับทุกคน ในภาคสามก็ทำได้นะครับ แบบนี้ ผมเคยทำแล้วแหละ ในภาคสามอะสวยเลย เพราะว่าภาคสามมันโรยดินได้ อาจจะไม่ทำ อาจจะทำไม่ลึกมากนะทุกคน ผมอาจจะทำไม่ลึกมากนะครับ เฮ้ย ดินที่เราสต็อกไว้ตอนนั้นมันหายยังวะ โอ้โห หายเลยนี่หว่า ต้องตั้งใจครับ เพราะว่าโปรเจกต์นี้ งาน ค่อนข้างที่จะ ปานีตนะครับผม เพราะว่าเป็นงานโคกหนองนานะครับ คือสระผมผมก็เคยขุดไปแล้วอ่ะท่านผู้ชม สระเราก็เคยขุดไปแล้วอ่ะ โอ้ตรงนี้ทำไมมันตรงจังวะ ไม่เอาตรงเดียวมนมนดิ โอ้ออกมาได้ไกลอยู่นะ ออกมาอีก ออกมาได้ไกลอยู่ ออกมาอีกออกมาอีก ทำไมรู้สึกว่ามันตรงๆวะ โค้งๆหน่อยพี่โค้งๆหน่อย โค้ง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 ท่านผู้ชม อุ้ยมืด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 ท่านผู้ชมมืด เดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็น เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวผมจะอ้อมไปทำฝั่งนู้นมาก่อนนะครับเพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวเรา เอาไว้รถดำนะครับ อุ้ยผมมืดมากเลยท่านผู้ชม โอ้ยอย่ามาเทตรงนี้โอ้โหไม่ เป็นไร ไปเดี๋ยวเรากลับไปฝั่งเริ่มต้นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวตรงนี้ต้องทำเป็นทางออกนะครับทุกคนอ่ะแล้วก็เดินไปแล้วก็ดูไปนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผ่านเลย ผ่านปะ ตรงนี้เป็นเหลี่ยมนิดหน่อย เอาอ่ะมันอาจจะ เอาก็คือมันคือโคกหนองนานั่นแหละนะท่านผู้ชม มันก็คือโคกหนองนานั่นแหละนะครับ อันนี้โค้งแวบมานี่ โค้งยังไงวะ ทำไงให้มันโค้งวะเนี่ย ทำไงให้มันโค้งวะทุกคน ปื๊ด ทำไงให้มันโค้งวะเนี่ย ทำไง เอาไม่โค้งก็ต้องโค้งหรอวะ ขออนุญาตเทดินนะ อุ้ยเทไม่ได้ด้วย อี พี สองแล้วครับโคกหนองนา อี พี สองแล้วครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันมาดูกันนะครับผม แม่งเอ้ยได้ดินนิดเดียวเอง มา เห็นแล้วเห็นแล้วผมเห็นแล้ว เปิดไฟให้แล้ว นี่เป็นช่วงโค้งนะทุกคน โค้งปะ เฮ้อมันต้องโค้งดิ มันจะไปโค้งได้ไงอ่ะ เออประมาณช่วงนี้ เดี๋ยวมันจะผอมเกิน อันนี้ถามว่าไม่มีอะไรทำเหรอ ใช่ครับผม <laughs> ไม่มีอะไรทำครับผม มีมีมีแต่อยากลองฝีมือตัวเองนะครับ ใครอยากดูก็ดูได้นะครับ ใครไม่อยากดูก็ตามนั้นนะครับผม ก็มัน คือผมเคยทำแล้วแต่มัน คืออันนี้นี่คือเป็นลูกที่สองเองนะครับ ไม่ใช่ว่าผมทำเป็นสิบลูกไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นแค่ แค่ลูกที่สองเองนะทุกคน ทำแนวไว้ก่อน ว้าวว้าวว้าวเฮ้ย เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ <laughs> มาว่ะทุกคน ผมว่ามาแน่ว่ะ มาแน่แม่จ๋า อุ้ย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  นี่แหละแบบนี้แหละมันพลาดแบบนี้มันจะไม่สวย ได้อยู่มั้งได้อยู่มั้งฮะ นี่นี่เนี่ยเราต้องไปขุดออกนะครับไอ้ตรงกลางเนี่ย ตรงกลางแบบเนี้ยเออเราต้องไปขุดออกนะครับ ไม่งั้นนี่เรากลับมาเก็บไม่ได้นะ อุ้ย ที่เซฟอะไรวะเนี่ย ตรงนี้จะลึกกว่าที่เราเปิดมานะครับตรงไส้กลางเนี่ย ตรงกลางก็ไม่มีอะไรมากครับตักออกอย่างเดียวเลย เฮ้ย ทำไมมันเป็น เหลี่ยมๆแบบนี้วะ เดี๋ยวผมจะไปทำนอกรอบด้วยนะครับทุกคน อุ๊ยโอ้โห เดี๋ยวจะไปทำนอกรอบด้วยอ่า มันก็ไม่มีอะไรอ่ะแค่ทั้งคลิปมันก็มีแค่ขุดอ่ะแต่ว่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวการเข้ามุมอะไรเงี้ยการโค้งอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัดคลิปให้ดูนะครับแต่ว่าการไส้กลางหรืออะไรเนี่ยผมจะ เอ่อให้ เขาเรียกว่าอะไรวะ ผมจะทำนอกรอบเนาะ แหม ไม่คิดว่าจะได้ทำเลยนะเนี่ย โอ้โห ผมว่าจะไม่ผมคิดว่าไม่น่าจะได้ทำนะเพราะว่า เกมมันมันไม่ได้เกมมันไม่ได้ให้ให้เราขุดได้ทุก เกมมันจำกัดความลึกอะท่านผู้ชม อุ้ยไฟสว่างอยู่นะ เกมมันค่อนข้างที่จะจำกัดความลึกนะครับ ผมก็ไม่คิดว่าจะได้ทำ โอ้โห ดูด้วยรอยเราขุดไปอ่ะ เฮ้ย ผมไปเลย เดี๋ยวเราถ่ายรูปเก็บไว้นะครับ ครั้งหนึ่งเราได้ทำโคกหนองนา มันเจอตาน้ำหรือเปล่าวะเนี่ย อุ้ย น้ำออก โอ้โห ดีเลยขุดถึงแค่น้ำนี่แหละ โอ้โห ดีเลย <laughs> น้ำออกแล้วท่านผู้ชม <laughs> ขุดปั๊บมีน้ำเลย เยี่ยมเลยครับผม ไปเดี๋ยวเอาอันนี้ให้ดู เขาโค้งให้ดูนะครับ อุ๊ยลิฟแฮร์ พี่ลิฟพี่ลิฟขยับออกหน่อยพี่ลิฟ แม่เก่งเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาพี่ลิฟออกก่อนท่านผู้ชมอุ้ยพักก่อนพักก่อนอุ้ย เก่งอุ้ย อุ้ย อันนี้เป็นบ่อที่สองนะครับ อันนี้แล้วก็เป็นครั้งแรกในเกมนี้นะครับ แต่ว่าเป็นบ่อ ครั้งที่สองในตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มานะครับ โอ้น้ำออกเลยว่ะท่านผู้ชม สุดจ้าดเจ้าแคทสุดจ้าดท่านผู้ชม ถามว่าโคกหนองนานี้มั่วใช่ไหมครับตอบผมตอบตรงๆเลยนะครับผมนะอันนี้ตอบแบบตรงๆเลยนะครับใช่ครับ มั่วล้วนๆครับผมโค้งตามใจตัวเองอะ มั่วล้วนๆครับนะมั่วมั่วจริงๆครับผมยอมรับเลยว่าผมมั่วครับผม <laughs> ลาไปก่อนนะครับผมสำหรับ part นี้ ลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวดูต่อ part หน้าครับผมใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe นะครับผมสวัสดีครับใครอยากได้ดูหัวใจก็ลองคอมเมนต์บอกได้เดี๋ยวบ่อหน้ามาทำใหม่ครับผมสวัสดีครับ เพลงบ้าอะไรวะเนี่ยฮะ เออ